TopMent Thailand สวัสดีค่ะ คนไทยดังไม่ไหวแล้วนะ เขยฝรั่งฝากถึงชาวโลก คนไทยในชนบทต้อนรับฝรั่งแบบนี้ เมืองไทย ดินแดนแห่งรอยยิ้ม ผู้คนเป็นมิตร และให้การต้อนรับดีมาก สิ่งที่กล่าวมาข้างต้นนี้ ใช่ว่าจะได้มากันง่ายๆ เพราะว่าได้รับการพิสูจน์จากผู้คนทั่วโลกนับล้านล้านคน ผ่านกาลเวลามาหลายทศวรรษ หรือหลายศตวรรษแล้วว่า สิ่งที่พวกเขานิยามหรือพูดไว้นั้น คือเรื่องจริง อย่างเช่นในคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ มีหนุ่มอังกฤษคนหนึ่งได้ย้ายมาอาศัยอยู่กับภรรยาชาวไทยที่เมืองไทย ในตอนแรกๆนั้น เขารู้สึกเหมือนกับว่า ตัวเองเป็นตัวประหลาดที่อยู่ท่ามกลางคนไทย แต่หลังจากที่วันเวลาได้ล่วงผ่านเลยไป เขาก็รู้สึกได้ว่า เขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไทยไปแล้ว โดยคลิปต้นเรื่องนั้นเป็นคลิปของหนุ่มอังกฤษอย่างคุณไรอัน ซึ่งถูกเผยแพร่ผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเอาไว้ ตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา และจนถึงตอนที่แอดทำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน วิว คุณไรอันเป็นหนุ่มอังกฤษที่ได้มาอยู่กินกับภรรยาชาวไทย ที่บ้านเกิดของภรรยาในจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งปกติแล้ว เขาจะทำคลิปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในเมืองไทยของเขาเป็นประจำอยู่แล้ว และในคลิปนี้ก็เช่นกัน คุณไรอันได้ทำคลิปการใช้ชีวิตแบบบ้านๆของเขาตามปกติ แต่มีอยู่สองช่วงที่เขาพูดความรู้สึกที่เขาสัมผัสได้เกี่ยวกับคนไทย โดยเฉพาะคนไทยในบ้านเกิดของภรรยาของเขา และช่วงแรกที่คุณไรอันพูดถึงคนไทยในคลิปนี้ก็คือ ช่วงที่เขาขี่ซาเล้งเพื่อที่จะไปเติมน้ำมันที่ร้านขายของชำในหมู่บ้าน คุณไรอันบอกว่า ชาวบ้านจะยิ้มแย้มเสมอ ไม่ว่าคุณจะเจอกับพวกเขาที่ไหนก็ตาม พวกเขาจะทักทายและให้การต้อนรับคุณเป็นอย่างดี พวกเขาจะยิ้มให้คุณ และตัวเขาเองก็รู้สึกได้ว่า เขานั้นได้รับการต้อนรับที่ดีจากคนในหมู่บ้านนี้เสมอมา ทุกคนยิ้มเก่ง และนี่ก็คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เขาอยากมาอยู่ที่เมืองไทย ซึ่งเขาย้ำว่าเหตุผลหลักที่ทำให้เขาอยากย้ายมาอยู่เมืองไทยก็คือ คนไทย เขารักคนไทย เขารักเมืองไทย และเขาคิดว่าเมืองไทยอาจจะไม่ใช่แบบนี้ ถ้าขาดคนไทยที่มีแต่รอยยิ้ม โดยเฉพาะหมู่บ้านที่เขาอยู่นี้ คนไทยให้การต้อนรับและเป็นกันเองกับชาวต่างชาติอย่างเขาดีมาก และภาพที่ทุกคนเห็นได้จากในคลิปของเขา ก็เป็นแบบนั้นจริงๆ คนไทยที่ปรากฏอยู่ในคลิปของเขา ตั้งแต่เขาออกจากบ้านไปจนถึงร้านขายของชำ และจนวนกลับมาถึงบ้านอีกรอบ ต่างยิ้มและทักทายกับเขาด้วยความเป็นกันเองสุดๆ หลังจากนั้นคุณไรอันก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศของบ้านที่เขาอาศัยอยู่กับภรรยาและลูกๆในจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมกับเดินเรื่องไปตามกิจวัตรประจำวันของเขากับภรรยา เสร็จจากภารกิจที่บ้านแล้ว คุณไรอันก็ได้ขี่ซาเล้งคันเก่งเพื่อที่จะไปเอาแกลบจากโรงสีมาปูรองพื้นในคอกหมูและเล้าไก่ ที่โรงสีนี้คุณไรอันได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องการเลี้ยงไก่กับคุณลุงคุณป้าที่อยู่ที่โรงสีด้วย คุณลุงคุณป้าก็ใจดี ถ่ายทอดความรู้ให้กับเขาแบบเป็นกันเองมาก และเมื่อได้แกลบตามที่ต้องการแล้ว คุณไรอันก็ขนขึ้นซาเล้ง แล้วก็ขี่ซาเล้งกลับบ้าน ในระหว่างทางกลับนี้เอง คุณไรอันก็ได้พูดถึงความรู้สึกเกี่ยวกับคนไทยเป็นรอบที่สอง คุณไรอันเกริ่นก่อนเลยว่า เรื่องนี้มันยากที่จะอธิบาย เพราะสิ่งที่เขาพูดอาจจะฟังดูเหมือนเขาหยิ่งหรือทะนงตัว แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้คิดแบบนั้น เขาแค่อยากอธิบายบางอย่างเกี่ยวกับธรรมชาติของการที่ได้มาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ แล้วคุณไรอันก็เริ่มบรรยายความรู้สึกว่า ฝรั่งบางคนอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับเขาก็ได้ สำหรับเขาแล้วเขามีความสุขมากที่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี้ เขารู้สึกสบายใจและเป็นกันเองกับชาวบ้านมาก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเครือญาติกันด้วย เราอยู่กันเหมือนเป็นครอบครัว ทุกคนเห็นเขาเจอเขาบ่อยมาก ทุกคนรู้จักเขา และทุกคนก็ปฏิบัติกับเขาไม่ต่างไปจากชาวบ้านคนอื่นๆ คุณไรอันบอกว่ามันอาจจะฟังดูแปลกอยู่นะที่บอกว่า ทุกคนก็ปฏิบัติกับเขาไม่ต่างไปจากชาวบ้านคนอื่นๆ คุณอาจจะสงสัยว่า และทำไมพวกเขาถึงต้องปฏิบัติกับคุณแตกต่างออกไป ซึ่งคุณไรอันก็ให้เหตุผลว่า ในบางพื้นที่ของประเทศไทย ในที่ที่ไม่ค่อยเห็นฝรั่งบ่อยนัก คุณจะเห็นเด็กๆเรียกคุณว่าฝรั่งฝรั่งแล้วก็ชี้มาที่คุณ ซึ่งอันที่จริงแล้ว พวกเขาก็ไม่ทำอะไรแย่เลยนะ พวกเขาคงแค่ดีใจที่ได้เห็นฝรั่งเท่านั้น และในจังหวะที่เขากำลังขี่ซาเล้งเล่าความรู้สึกอยู่นั้น ก็มีหนุ่มสาวขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังเขามาพอดี พร้อมยิ้มและทักทายเขาว่า ฮัลโหล คุณไลอันยิ้มยิ้มแล้วบอกว่า นั่นไงครับ ตัวอย่าง มีคนขี่รถผ่านมาแล้วก็พูดฮัลโหลให้ผมด้วย บางทีเขาอาจจะแค่พูดใส่กล้องก็ได้นะ จากนั้นคุณไรอันก็บรรยายความรู้สึกต่อไปว่า อยู่ที่หมู่บ้านนี้เขารู้สึกปกตินะ ทั้งชาวบ้าน รวมถึงลุงและป้าของภรรยาของเขา ปฏิบัติต่อเขาเหมือนเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว เหมือนเป็นญาติของพวกเขา เขาก็เลยรู้สึกสบายใจ และไม่รู้สึกอึดอัด แต่ถ้าเขาเดินทางไปยังพื้นที่อื่นๆของประเทศไทย เขาจะรู้สึกกังวลสักเล็กน้อย คุณไรอันย้ำว่า นี่เป็นความรู้สึกของเขาคนเดียวนะ คนอื่นอาจจะไม่รู้สึกแบบนี้ก็ได้ และเขาก็หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปของเขาอยู่ จะเข้าใจความรู้สึกที่เขาต้องการสื่อออกมา เขาแค่อยากได้รับการปฏิบัติตามปกติเหมือนกับคนทั่วไป เขาไม่ต้องการจะเป็นอะไรที่แตกต่างไปจากคนอื่น เขาแค่อยากใช้ชีวิตไปตามปกติ แล้วคุณไรอันก็บอกว่า หลังจากที่เขาอยู่ในชนบทของเมืองไทยมาสามปี ตอนนี้เขารู้สึกสบายใจขึ้นมาก ตอนแรกๆที่เขามาอยู่ที่นี่ เขารู้สึกว่าทุกคนกำลังจ้องมาที่เขา แต่ตอนนี้ความรู้สึกนั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้าน และได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไทยไปแล้ว และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ แอดต้องบอกเลยว่า เมืองไทยเขยฝรั่งเยอะจริงๆ เพราะคลิปนี้มีเขยฝรั่งมาเม้นกันรัวๆเลย ความคิดเห็นแรกนะคะ คนไทยไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ แค่ทักทายเพื่อเป็นมิตร บางคนอยากคุยด้วย แต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เท่านั้น อย่าคิดมากค่ะ พวกเราไม่ได้เห็นพวกคุณแปลก เราแค่ทักทาย มันเป็นนิสัยของคนไทยที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กจนโตค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ หลังจากที่ผมเป็นฝรั่งเพียงคนเดียวในหมู่บ้านที่มีประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ครัวเรือนมาสี่ปี ตอนนี้ผมคิดว่าสำหรับพวกเขา ความแปลกใหม่เกี่ยวกับฝรั่งคงจะเริ่มหมดลงไปแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเมื่อผมได้รับการปฏิบัติในแบบเดียวกันกับที่คุณพูดเลยว่า ทุกอย่างคือปกติ แต่สำหรับเด็กนักเรียน พวกเขายังคงเพลิดเพลินกับความแปลกใหม่ของการใช้ภาษาอังกฤษกับผมอยู่นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเข้าใจความหมายและความรู้สึกของคนเกี่ยวกับความอยากรู้อยากเห็นของคนในท้องถิ่นมากๆ ครั้งแรกที่ผมและภรรยาชาวไทยย้ายไปอยู่ใกล้ๆกับดอยอินทนนท์ ผมรู้สึกกังวลว่า ตัวเองจะเข้ากับคนที่นั่นได้อย่างไร ไม่มีชาวต่างชาติคนอื่นอยู่ในพื้นที่นั้นเลย และภรรยาชาวไทยของผมก็ไม่ใช่คนในพื้นที่นั้นด้วย แต่คุณเชื่อไหมว่า เราได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนอย่างไม่น่าเชื่อ เรารักความรู้สึกแบบนี้จริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอาศัยอยู่ในหมู่บ้านมา สิบหก ปีแล้ว ดังนั้นผมจึงเข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังพูดถึง ผมเป็นเพียงสิ่งปกติของชีวิตที่นี่เท่านั้น แม้แต่คนที่ไม่เคยคุยกับผมก็ยังรู้ว่าผมเป็นใครและอยู่บ้านใคร ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดีใจที่ผมไม่ได้รู้สึกแบบนี้คนเดียว เวลาจะเยียวยาทุกสิ่งได้อย่างแน่นอน แม้แต่การเรียนรู้ภาษาไทยขั้นพื้นฐาน เวลาก็จะช่วยเราได้เหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมก็เป็นฝรั่งคนเดียวในหมู่บ้านเหมือนกันนะ หมู่บ้านที่ผมมาอยู่ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ผมรู้สึกว่าผู้สูงอายุบางคนจะขี้อายนิดหน่อยเวลาที่เจอผมนะ แต่พอปั่นจักรยานไปรอบๆหมู่บ้านทุกเช้า พวกเขาก็จะยิ้มให้คุณทุกครั้งที่เดินผ่านคุณ อย่างไรก็ตาม สุนัขเป็นคนละเรื่องกันเลย แต่ตอนนี้พวกมันก็เริ่มรู้จักผมแล้ว และส่วนใหญ่พวกมันก็เลิกไล่ตามผมแล้วด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเองก็เป็นคนผิวขาวเพียงคนเดียวในอ่างทอง คุณพูดถูกแล้วที่บอกว่า คนไทยเป็นคนที่มีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าเสมอ แถมพวกเขาก็ยังเป็นกลุ่มคนที่น่าทึ่งมากๆอีกด้วย ครั้งหนึ่ง ผมเคยเดินเล่นไกลออกไปจากตึกที่ผมพักอยู่ประมาณสามไมล์ ในตอนที่ผมเดินกลับและเหลือระยะทางประมาณหนึ่งไมล์ครึ่ง มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาและมารับผมขึ้นรถของเขาด้วย ผมรักพวกเขาจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณพูดได้ถูกต้องมากเกี่ยวกับคนไทย และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ดีที่จะหลีกหนีจากแหล่งท่องเที่ยว ถึงแม้ว่าฉันจะเข้าใจว่าการท่องเที่ยวมีความสำคัญมากต่อเศรษฐกิจของเมืองไทย แต่ฉันก็รู้สึกเศร้ามากที่บางพื้นที่ในเมืองไทยเต็มไปด้วยชาวต่างชาติ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของคุณนะ ผมอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งของประเทศจีนมาประมาณหกปีแล้ว เมืองนี้มีประชากรประมาณหนึ่งแสนคน และผมก็เป็นหนึ่งในหกชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ การที่มีคนจ้องมองและชี้นิ้วมาทางเรา บางครั้งมันก็ทำให้เราทนไม่ไหวเหมือนกัน บางครั้งผมรู้สึกว่าผมแค่อยากซ่อนตัวอยู่แต่ในบ้าน ผมรู้ว่าที่พวกเขาแสดงออกมา มันไม่ได้มีความหมายในแง่ลบ แต่เมื่อคุณได้ยินคนต่างชาติตะโกนใส่คุณเป็นครั้งที่ห้าสิบในวันนั้น มันก็ทำให้คุณจิตตกได้เหมือนกันนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ชัยภูมิมาประมาณสิบสองปีแล้ว ผมเป็นที่รู้จักของทุกคนในหมู่บ้าน และทุกคนจะเรียกผมว่าลุงสตีฟ ผมชอบตรงที่เดินไปเพียงแค่ไม่กี่หลา ผมก็จะได้รับรอยยิ้มแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนที่ผมไปบ้านของภรรยาในประเทศไทย บางครั้งผมก็รู้สึกเหมือนกับเป็นสัตว์ในสวนสัตว์ ที่ใครๆก็มองมาที่ผม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนที่ฉันเริ่มใช้ชีวิตและทำงานในกรุงเทพใหม่ๆ ฉันรู้สึกราวกับว่า ฉันถูกเหยียดเชื้อชาติ เพียงเพราะพวกเขาเรียกฉันว่าฝรั่ง ฉันต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะเข้าใจว่า มันไม่ใช่การเหยียดเชื้อชาติเลยแม้แต่น้อย ความคิดเห็นต่อมานะคะ การได้ดูวิดีโอของคุณเป็นเรื่องที่ผมมีความสุขมากเลยนะไรอัน ผมชอบบรรยากาศของชนบท มันสวยงามและเงียบสงบมาก ขอบคุณที่แชร์การเดินทางในแต่ละวันของคุณนะครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบความสามารถของคุณที่เรียกว่าความอดทน ในการสานสัมพันธ์กับคนที่คุณรักและลูกๆ ความอดทนไม่ใช่ความสามารถในการรอ ความอดทนคือการสงบสติอารมณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อเปลี่ยนให้เป็นโอกาสในการเติบโตเชิงบวก และมีศรัทธาที่จะเชื่อว่า ทุกอย่างจะสำเร็จในที่สุดในขณะที่คุณกำลังรอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ลูกๆของคุณน่ารักมาก และฉันก็ชอบชีวิตในเมืองไทยของคุณ มันดูสงบและอบอุ่นมากๆเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งวิดีโอที่ยอดเยี่ยมมาก มันได้เก็บภาพชีวิตที่ยอดเยี่ยมของคุณ มันเก็บภาพการใช้ชีวิตในที่ที่คุณอยู่จริงๆ และวิถีชีวิตของคนไทยนั้น ก็น่ารักดูแล้วงดงามจริงๆ ขอบคุณที่แชร์นะครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าสอนคนท้องถิ่นให้พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย ก็คงจะดีเหมือนกันนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เหมือนกับที่ญี่ปุ่นเลยครับ ตอนที่ผมไปอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล เด็กๆจะชี้มาที่ผมและเรียกผมว่า ไกจอน มันคือคำว่าฝรั่งเวอร์ชันญี่ปุ่นครับ ซึ่งผมคิดว่ามันตลกดีนะ แต่ผู้ใหญ่ที่นั่นจะไม่ค่อยใช้คำนี้มากนัก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อฝรั่งกลายเป็นคนไทย พวกเขาก็จะกลายเป็นมนุษย์อีกคนหนึ่งที่ต้องการความรักและการยอมรับเช่นกัน ผมชื่อไรอันเหมือนกันนะ และผมก็กำลังโหยหาชีวิตที่เรียบง่ายในชนบทของประเทศไทยที่ห่างไกลจากอเมริกาอยู่เหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่ที่คุณอยู่ดูเป็นหมู่บ้านที่ดีและอบอุ่นจริงๆ ความคิดเห็นสุดท้ายเป็นความคิดเห็นจากภรรยาชาวไทยของคุณไรอันนะคะ ขอบคุณคุณสามีที่ชอบการใช้ชีวิตบ้านนอก ทำให้เราได้มาอยู่บ้านเกิด เราโชคดีมาก จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ